สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพนางสุมนภักดีวิจิตร นางสุมนเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นบุตรของนายฉลางและนางสำเภาประสงค์ผลจบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาและเข้าศึกษาต่อที่กรุงเทพการบัญชีวิทยาลัย จากนั้นได้ช่วยครอบครัวทำธุรกิจบริษัทบุรพาสินภาพยนตร์มีผลงานสร้างภาพยนตร์หลายเรื่องอาทิสมิงบ้านไร่จามรีสีฟ้าสายเปลนกขมิ้นและในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้เป็นผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์อินเตอร์หลายเรื่องโดยนำดาราฮอลลีวูดมาแสดงเช่นทองภาคสองทองภาคสามทองภาคสี่และตัดเหลี่ยมเพชรโดยได้ใช้ชีวิตในกองถ่ายจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิตด้านครอบครัวนางสุมนสมรสกับนายฉลองภักดีวิจิตรผู้กำกับชื่อดังมีบุตรธิดาสามคนนางสุมนเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปวัดสมนัสวิหารในการพระราชทานเพลิงศพพลโทยุทธศักดิ์กล้องตรวจโรคซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคติดเชื้อในปอดและกระแสโลหิตเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี พลโทยุทธศักดิ์คล่องตรวจโลกเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นบุตรของพันโทหลวงคล่องสัตวรักษ์และนางทองพูนคล่องตรวจโรคหลังสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหารบกรุ่นที่ ห้า ได้เข้ารับราชการที่กองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ หนึ่ง มหาดเล็กรักษาพระองค์ จากนั้นได้ไปรับราชการสงครามเกาหลีผลัดที่ หนึ่ง ในตำแหน่งผู้หมวดปืนเหล็ก ราชการสงครามเวียดนามในตำแหน่งผู้บังคับการกรมเสือดำที่ หนึ่ง ผลัดที่ สาม นอกจากนี้เป็นผู้นำกำลังไปปราบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์และมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหากรณี สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ระหว่างรับราชการได้รับความไว้วางใจให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญในกองทัพบกอาทิผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ ห้า และ เก้า รวมทั้งผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโดยเป็นผู้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ทรงดำรงตำแหน่งอาจารย์ของเหล่านักเรียนนายร้อย พลโทยุทธศักดิ์เกษียณอายุราชการในตำแหน่งผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุวัดธาตุทองในการพระราชทานเพลิงศพนายศรีสุขจันทรางสุอดีตปลัดกระทรวงคมนาคมนายศรีสุขเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่จังหวัดลำปางเป็นบุตรของนายสิริลักษณ์และคุณหญิงสงวนศรีจันทรางสุจบการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วเข้ารับราชการเป็นนายช่างตรีกองสำรวจออกแบบกรมทางหลวง จากนั้นได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียและปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยโอไฮโอสหรัฐอเมริกาแล้วกลับมารับราชการจนเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นลำดับ ได้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมการบินพาณิชย์อธิบดีกรมทางหลวงและปลัดกระทรวงคมนาคมผลงานที่สำคัญคือเป็นผู้ริเริ่มแนวคิดให้ตีเส้นไหลทางเป็นที่ทางหลวงเพื่อความปลอดภัยในการจราจรริเริ่มระบบเที่ยวบินร่วมซึ่งเป็นที่มาของระบบสายการบินพันธมิตรหรือ Star Alliance ด้านครอบครัวสมรสกับนางจารุวรรณสว่างอรุณมีบุตรธิดาสองคนนายศรีสุขถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงให้ความสำคัญและสนับสนุนการศึกษาในระดับอุดมศึกษาซึ่งจำเป็นต้องสอดแทรกการปลูกฝังคุณธรรมศีลธรรมและจริยธรรมควบคู่กับความรู้และการศึกษาที่ได้รับ
วันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จอย่างคณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ มหาวิทยาลัยโตเกียว โดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์จุนอิชิ ฮามาดะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยโตเกียว และคณะผู้บริหารระดับสูงเฝ้ารับเสด็จ ทรงเข้าร่วมการประชุมสภาที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยโตเกียว ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด เพื่อให้สมาชิกสภาที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยโตเกียวจากประเทศต่างๆ ได้เสนอแนะแนวทางพัฒนามหาวิทยาลัยให้มีความเป็นเลิศในระดับสากล โดยหยิบยกประเด็นการเข้าสู่โลกาภิวัตน์ ความเป็นสากลและความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อนำมาพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพมาตรฐานการศึกษาของมหาวิทยาลัยโตเกียว ในการประชุมครั้งนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ในฐานะสมาชิกสภาที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยโตเกียว ทรงกล่าวถึงเรื่องการศึกษาในระดับอุดมศึกษา และจริยธรรมทางด้านการศึกษา ซึ่งทรงให้ความสำคัญและสนับสนุน เนื่องจากเป็นปัจจัยที่สำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างเต็มที่ และทรงให้ข้อคิดเห็นว่าในการให้การศึกษาระดับสูงนั้น จำเป็นต้องให้ความสำคัญของการมีคุณธรรม ศีลธรรม และจริยธรรม ที่ต้องมีคู่กับความรู้และการศึกษาที่ได้รับ จึงต้องสอดแทรกเข้าไปในระบบการศึกษาและในการสอน
Knowledge alone, without these moral and ethical parameters, are not sufficient to uphold integrity in each individual. And I do not believe that academic excellence alone is adequate. Much effort needs to be made to emphasize the importance of morality and ethics, both in daily life as well as in pursuit of professional goals. This must be integrated into the training or in the curriculum of higher education in parallel with technical excellence. Our society, in order to sustain further social and economic development, need to address the social concern of the increasing problem regarding integrity, which has been reflected by the general demand for social and educational reform.
นอกจากนี้ทรงกล่าวถึงประเด็นของสตรีในภาคการศึกษาและวงการวิทยาศาสตร์ ซึ่งในประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นในสหรัฐอเมริกา มีสตรีเพียงร้อยละสิบสองเท่านั้นที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีวิศวกรรม แต่สำหรับประเทศไทยและประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบว่าจำนวนผู้หญิงที่ทำงานด้านวิทยาศาสตร์นั้นมีจำนวนมากกว่าผู้ชาย ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยโตเกียว และสมาชิกสภาที่ปรึกษาอื่นๆ ให้ความสนใจว่าควรจะหาแนวทางที่จะเพิ่มนักศึกษาและอาจารย์หญิงให้มากขึ้น ประโยชน์ที่ได้รับจากการประชุมสภาที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยโตเกียวครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการพัฒนาการศึกษาของมหาวิทยาลัยโตเกียวโดยตรงแล้ว สมาชิกสภาที่ปรึกษาอธิการบดี มหาวิทยาลัยโตเกียวที่เข้าร่วมประชุม ยังสามารถนำความคิดเห็นที่ริเริ่มสร้างสรรค์ และประสบการณ์ด้านการศึกษาที่ดีและหลากหลาย ไปประยุกต์ใช้และปรับปรุงการวางนโยบายที่เป็นสากลอย่างแท้จริง เพื่อรับกับยุคโลกาภิวัตน์ ตลอดจนพิจารณารูปแบบการเรียนการสอน และเรื่องที่เกี่ยวกับกิจการอุดมศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาของประเทศได้อย่างกว้างขวาง โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติประทานถ้วยรางวัลพระราชทานแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับในรายการต่างๆวันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมขออภัยครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชนะครับสยามมกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเสด็จแทนพระองค์ไปสนามกีฬากลางพื้นที่ควบคุมในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ เขตดุสิตในการประทานถ้วยรางวัลพระราชทานและถ้วยรางวัลประธานแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับในรายการหนูน้อยเจ้าเวหาศึกปีกหมุนประประลองทักษะและศึกปีกหมุนประลองปัญญา และทอดพระเนตรนิทรรศการเจ้าฟ้านักบินซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนจากโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและนักกีฬาตัวแทนจากทุกภูมิภาคตลอดจนบุตรหลานข้าราชบริพารในพระองค์และชุมชนใกล้เคียงวังสุโขทัยได้มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันเพื่อแสดงความสามารถด้านการบินจำนวน แปด ประเภท ได้แก่ประเภทปีกหมุนชนิด สอง ใบพัดรายการปีกหมุนประลองทักษะผู้ชนะเลิศได้แก่ทีมโรงเรียนย่านตาขาวรัฐนูปถัมภ์จังหวัดตรังประเภทปีกหมุนชนิด สี่ ใบพัดรายการปีกหมุนประลองปัญญาได้แก่ทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีประเภทยุทธวิธีได้แก่ทีมโรงเรียนโพธิธรรมสุวัฒน์จังหวัดพิจิตรประเภทสร้างสรรค์สวยงามบินได้ได้แก่ทีมโรงเรียนวัดช่างเคี่ยนจังหวัดเชียงใหม่ประเภทบินลำเลียงได้แก่ทีมโรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์จังหวัดสกลนคร ประเภทบินนานและประเภทบินผาดโผนทีมโรงเรียนประเทียววิทยาทานจังหวัดสระบุรีได้รับทั้งสองรางวัลและประเภททิ้งสัมภาระตรงจุดได้แก่โรงเรียนขู่ขันจังหวัดศรีสะเกษในการนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงร่วมแสดงการบินปีกหมุนรวมทั้งทอดพระเนตรกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆที่จัดขึ้นภายในงานด้วยความสนพระทัย
นักบิน เอช หก นั้นจะต้องทน แอล ที ได้ถึง เก้า จี ที่ยืนโชว์อยู่แบบนี้ได้
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับสวัสดีครับ